ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP สามร้อยยี่สิบเก้า ตอน หลวงปู่สวง อริยสงฆ์ผู้หยั่งรู้ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน พระอริยเจ้าผู้อยู่เหนือสมมุติ และหลวงปู่สวง ยังมีปฏิปทาแปลกๆยากที่จะหยั่งถึงได้ ชาวบ้านในแถบอีสานใต้ จะรู้ดีกันว่า นอกจากไก่แล้ว ลักษณะเด่นขององค์หลวงปู่สวง ที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือ ว่าว ไม่ว่าหลวงปู่สวงจะไปอยู่ที่ใดก็ตาม หลวงปู่มักจะเอาว่าว เสียบเอาไว้ที่ฝาผนังกระท่อมบ้าง ที่เถียงนาบ้าง หรือว่าตามเสาหน้ากระท่อม ในบางครั้งหลวงปู่สวง ก็ยังทำว่าวเองอีกด้วย โดยจะมีบรรดาลูกศิษย์แย่งกันมาช่วย หยิบโน่นจับนี่ และที่ประหลาดมากก็คือ ขนาดของว่าวที่หลวงปู่ทำนั้น มักจะเป็นว่าวที่มีขนาดใหญ่ มีโครงว่าวที่ใหญ่มาก เพราะหลวงปู่น่ะชอบแบบนี้ ยังไม่เคยเห็นหลวงปู่ทำว่าวตัวเล็กๆเลย ไม่เฉพาะแต่ว่าวจะต้องใหญ่แล้ว หลวงปู่ยังเจาะจงว่าวที่จะทำ จะต้องเป็นว่าวดุยๆเท่านั้น อย่างอื่นท่านไม่สนใจ ก็มีบางครั้ง ที่หลวงปู่จะออกเดินทาง หรือว่าจะไปไหนก็ต้องเอาว่าวไปด้วย จนชาวบ้านมักจะกล่าวขานล่ำลือกันว่า หลวงปู่สวง ลอยไปพร้อมกับว่าว มีเรื่องเล่ากันว่า มีผู้คน มักจะเห็นความมหัศจรรย์ว่าวของหลวงปู่อยู่เสมอ เช่น เวลาขึ้นว่าว จะเห็นลูกศิษย์หลายคน ช่วยกันจับว่าว แล้วก็วิ่งไปเพื่อส่งว่าวขึ้นไปให้หลวงปู่ แต่น่าแปลกใจมาก ที่ว่าวของหลวงปู่มักจะไม่ขึ้น เพราะว่าวของหลวงปู่มีขนาดใหญ่และก็หนักเกินไป แต่พอหลวงปู่ไปวิ่งว่าวเอง ว่าวกลับขึ้นไปได้อย่างง่ายดาย หรือว่ามีบางครั้งที่หลวงปู่ โยนว่าวขึ้นไปเบาๆ ว่าวก็ขึ้นไปโฉบเฉี่ยวอยู่บนท้องฟ้าอย่างสวยงาม บางช่วง ขณะที่อยู่ที่เถียงนา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าวจะขึ้น เพราะไม่มีแรงลมส่ง แต่ว่าภาพที่เห็นนั้น ว่าวตัวใหญ่ ขึ้นไปเล่นลมในอากาศที่เถียงนาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องว่าวของหลวงปู่นี้เข้าใจว่า เป็นเรื่องของการเล่นกสิณลม เป็นกีฬาสมาบัติ หรือว่าเป็นฌานกีฬาของหลวงปู่สวง แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาสามัญชนนั้น ย่อมมีการออกกำลังกาย เล่นกีฬาเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และเป็นการฝึกจิตให้มีสมาธิ มีสมรรถภาพที่ดี แต่สำหรับผู้วิเศษเช่นหลวงปู่สวงนั้น ก็มีการเล่นกีฬาเช่นกัน แต่เป็นกีฬาสมาบัติ จะหมายถึงการใช้กำลังจิต จากอำนาจฌาน จะเล่นผาดโผน หรือเล่นกล พรางตาสิ่งต่างๆทุกประการได้ นี่ เป็นการออกกำลังใจ ทำให้จิตทรงฌานอยู่เสมอ เป็นผลดีในการเจริญสติ และสมาธิไปในตัวด้วย อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนจะรู้นั่นก็คือ ไก่ชน ซึ่งหลวงปู่ท่านรักไก่ชน มีคนเล่าต่อๆกันมาว่า ตอนที่หลวงปู่สวงเดินทางจากเขมรมายังไทยนั้น หลวงปู่ มาพร้อมกับไก่ชนหนึ่งตัว ไก่ชนของหลวงปู่สวงเก่งที่สุด หากว่าหลวงปู่สวง เจอสถานที่ชนไก่ที่ไหน หลวงปู่ก็จะเอาไก่ชนของท่าน ไปท้าชนทุกครั้ง และปรากฏว่าไก่ชนของหลวงปู่สวงชนะทุกครั้ง จนไม่มีใครกล้าเอาไก่มาชนกับไก่ของหลวงปู่อีกเลย และในเวลาต่อมาทราบมาว่า มีคนพยายามชิงเอาไก่ของหลวงปู่ไป แล้วต่อมาไก่ของหลวงปู่ก็ต้องตายจากไป ส่วนผู้ที่พยายามจะเอาไก่ของหลวงปู่ไปย่างกินนั้น ในที่สุดแล้ว ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต อย่างน่าเวทนา หลายๆคนคงจะคุ้นตากับผ้าขาวของหลวงปู่สวง ที่ชอบใส่สลับกับจีวร หรือว่าใส่ทั้งสองอย่างบ้าง พาดบ่าบ้าง นั่นเป็นเพราะว่าหลวงปู่สวง เป็นพระที่ไม่ได้ถือการห่มครองจีวร ดังเช่นพระภิกษุทั่วไป หลวงปู่เห็นว่า ผ้าอะไรที่ใช้หุ้มห่อร่างกายได้มันก็เพียงพอแล้ว หลวงปู่สวง จะมีเอกลักษณ์พิเศษ ในการนุ่งผ้าคือ จะไปไหนมาไหน จะต้องมีผ้าขาวติดตัวอย่างเช่นการห่มจีวร ก็จะมีผ้าขาวพาดไว้ด้วย หรือว่า ห่มซ้อนไว้ข้างใน แต่บางครั้งนุ่งผ้าขาวอย่างเดียวก็มี นอกจากนี้ในบางครั้ง หลวงปู่สวง นุ่งผ้าเขียวก็มี นุ่งลายทหารก็มี ใส่เสื้อลายสก๊อต หรือว่านุ่งผ้า ในแบบของชาวบ้านก็มี เอาแน่ไม่ได้ พฤติกรรมบางอย่างทำให้คนที่มองดูหลวงปู่แบบผิวเผินนั้น มองไม่ออกเลยว่า ท่านเป็นพระหรือฆราวาส หรือฤาษีดาบส จนทำให้บางคนคิดไปไกลกว่านั้น มองว่า หลวงปู่เป็นพระบ้า จึงได้กลายเป็นข้อถกเถียงกันจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ถ้าผู้ศึกษาในพระธรรม จะหมดข้อสงสัยในองค์หลวงปู่สวง ในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไปได้อย่างสิ้นเชิง เพราะหลวงปู่สวง เป็นผู้อยู่เหนือสมมุติ ไม่ยึดติดในการนุ่งห่ม หมดกิเลส หมดตัวตน หมดความปรารถนาในสิ่งต่างๆจิตเข้าถึงความว่างเปล่า มีดวงจิตที่ผ่องใสกระจ่างแจ้ง อยู่เหนือโลก เหนือสมมุติ และบัญญัติทั้งปวง หมดจด บริสุทธิ์บริบูรณ์ การที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อทิ้งชีวิตลง ในพระรัตนตรัยแล้ว จึงได้ชีวิตอันเป็นอมตะ ไม่มีการตายการเกิดอีกต่อไป นอกจากนี้ เชื่อว่าผ้าขาวของหลวงปู่นั้น เหมือนกับเป็นผ้าห่มของฤาษีดาบส เป็นดั่งสัญลักษณ์ ว่าหลวงปู่เป็นฤาษี หรือว่ามีครูบาอาจารย์เป็นฤาษีมาแต่ก่อน และก็น่าที่จะเป็นสัญลักษณ์ทางปริศนาธรรมด้วย เพราะหลวงปู่สวง เป็นพระที่ไม่เทศเป็นคำพูดสอนผู้คน ท่านจะพูดน้อยๆ และพูดเพียงประโยคสั้นๆเท่านั้น แต่หลวงปู่ มักจะซ่อนปริศนาธรรม ให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ชิด ได้จับเอาจากอาการ หรือกริยาท่าทางของหลวงปู่เอาเอง เรียกว่า สอนให้คิด สอนด้วยการทำให้ดู หลวงปู่จะสอนเราว่า อย่ายึดติด เพราะหลวงปู่เองก็ไม่เคยคิดยึดติดสิ่งใด สอนให้รู้จักการให้ทาน เผื่อแผ่แก่ผู้ยากไร้ เหมือนกับตัวของหลวงปู่ ที่ให้ความเมตตา ให้ทานแก่คนยากคนจนตลอดมา และยังสอนให้เรา ไม่สะสม ไม่เห็นแก่ได้ หรือเห็นอะไรก็ขอ ก็อยากได้มาเป็นของตน สอนให้ทำใจให้บริสุทธิ์ รักษาศีลให้ดีๆเรื่องเหล่านี้หลวงปู่จะย้ำ และบอกโดยตลอด นี่แหละ คือการสอนของหลวงปู่ แต่บางคนไม่รู้ไม่ใส่ใจ เพราะไม่ได้พิจารณาในปริศนาของหลวงปู่ให้ถ่องแท้ จึงไม่เข้าใจหลวงปู่ ในปริศนาธรรมของท่าน บางครั้ง ท่านอาจจะไม่รู้ ไม่เคยได้ยินหลวงปู่สวดมนต์ แต่มีคนเล่ากันว่า หลวงปู่ มักจะร้องเป็นจเรียง เพื่อสอนผู้คน ปกติแล้วหลวงปู่สวงเป็นพระที่ไม่พูด แต่จะมีบางครั้ง หลวงปู่จะสวดมนต์เป็นทำนอง เรียกว่าการร้องจะเรียง การร้องจะเรียง เป็นการร้องเป็นทำนองของทางอีสานใต้ ในแถบสุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ การร้องจะเรียงนี่ก็ถือว่าเป็นการเทศอย่างหนึ่ง หรือว่าเป็นการสวดมนต์อย่างหนึ่ง การร้องจะเรียงของหลวงปู่สวงนั้นเชื่อกันว่า หลวงปู่ต้องการที่จะร้องให้เทพเทวดา และทวยเทพทั้งหลายทั้งปวงฟัง เป็นการให้พรแก่ผู้ได้ยินได้ฟังนั่นเอง ตอนที่หลวงปู่สวงมาที่สำนักเขากระโดงที่บุรีรัมย์ หลวงปู่ ก็ได้ร้องจะเรียงให้ฟัง ไพเราะสนอหูเป็นอย่างยิ่ง ก็นับได้ว่าเป็นบุญของทุกท่าน ที่ได้ฟังท่านร้อง และอีกอย่างหนึ่ง หลวงปู่ก็ยังคงต้องการที่จะให้พรแก่สถานที่ และยังเป็นการโปรดวิญญาณทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง เทพพยดา ที่รักษาดูแลสถานที่เขากระโดงนั้นด้วย หลวงปู่สวง ร้องจะเรียงให้ผู้คนฟัง เพื่อเตือนสติให้ทำความดีกัน โดยผู้ที่มาฟังหลวงปู่ร้อง ก็เต็มไปด้วยเทวดา ผีสางนางไม้ ดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย เสียงของหลวงปู่สวง เหมือนเสียงของพระพรหม หรือว่าเป็นเสียงของผู้บรรลุธรรมชั้นสูง ด้วยเหตุนี้ เสียงร้องของหลวงปู่จึงดังไปไกลได้สามโลก เพราะเป็นการร้องโปรดเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้โลกทั้งสามโลก ได้ร่มเย็นเป็นสุข ถือเป็นเมตตาธรรมของหลวงปู่ผู้บรรลุธรรม แล้วในยามสวดมนต์ก็ดี ยามเทศนาก็ดี ปวงเทพเทวาจะมาเคารพนบน้อม ฟังธรรมของหลวงปู่โดยทั่วกัน หลวงปู่สวง ท่านร้องจะเรียงที่ไหน นับเป็นมหามงคลแก่สถานที่นั้น ใครที่ปฏิบัติตน จนได้ฌานสี่ และสามารถได้ยินเสียงการร้องจะเรียงของหลวงปู่สวงได้ เพราะว่าเสียงของหลวงปู่นั้น ยังก้องอยู่ในภพทั้งสาม ยังดังอยู่ในอีกมิติหนึ่งไม่หายไปไหน ดังนั้น ผู้ที่หวังจะให้หลวงปู่สวงมาโปรดตนสักครั้งหนึ่ง อยากจะได้ฟังเสียงร้องจะเรียงขององค์หลวงปู่สวง ก็ควรจะหมั่นปฏิบัติกรรมฐาน รักษาศีล แผ่เมตตาให้ท่านเสมอ ใส่บาตรพระให้ได้ทุกวัน ยามถึงวันโกนวันพระ ให้สมาทานศีลบริสุทธิ์ แล้วอธิษฐานขอหลวงปู่ แล้วหลวงปู่จะมาโปรด อย่างหนึ่งอย่างใดที่ขอ หลวงปู่ท่าน จะน้อมนำให้ท่านเกิดความก้าวหน้า มีสมาธิในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงปู่พูดน้อย แต่ชอบการเขียน โดยการเขียนของหลวงปู่สวงนั้น มักจะเขียนเป็นปริศนา หรือว่าเป็นลักษณะของการเทศอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน หลวงปู่สวงนั้น ชอบเขียนคำว่า ดีดีดี สิบสิบ สิบดีแบบนี้เป็นต้น คำเขมรก็คือ เจียเจีย คำว่าเจียแปลว่าดี นอกจากนี้ ก็ยังเขียนเป็นรูปวงล้อกงเกวียน มีคนไถนา ไถเกวียน ถ้าดูแล้วไม่พิจารณา จะเห็นว่าหลวงปู่เขียนไปเรื่อยๆแต่ถ้ารู้จักพิจารณาก็จะรู้ว่า หลวงปู่กำลังสอน แต่ไม่ได้สอนด้วยการพูด ท่านสอนด้วยการวาดภาพ การเขียนให้อ่านให้ตีความ เพื่อให้รู้จักพิจารณา รูปเกวียนนั้นหมายถึง กงกรรมกงเกวียน คือทำอย่างไรได้อย่างนั้น คู่เวรกรรมที่ทำกันเอาไว้ ทั้งอดีตชาติ และปัจจุบันชาติก็จะตามเราไป เหมือนกับเกวียนที่เทียมโค ไล่ต้อนกันไป นี่คือหลวงปู่สอนแล้วนะ แต่ทุกคน ไม่ค่อยจะรู้ จะรู้แต่ว่า อะไร ที่ท่านเขียน ล้วนศักดิ์สิทธิ์มีความขลังทั้งนั้น ส่วนที่หลวงปู่เขียนว่าดีๆนั้นก็เป็นการให้พร สอนให้ทำความดีเอาไว้ ถ้าเรา รู้จักพิจารณาในสิ่งต่างๆ ที่หลวงปู่ทำ ในกิริยาอาการ ในจริยธรรมในปฏิบัติ เราจะได้ความรู้จากหลวงปู่สวงมากมาย หลวงปู่สอนยิ่งกว่าสอน โดยหลวงปู่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่คนทั่วไปไม่เข้าใจ มุ่งจะเอาแต่ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่อย่างเดียวเท่านั้น จึงไม่พิจารณาให้ท่องแท้ในธรรมที่หลวงปู่สอนโดยทั่วไป หลวงปู่สวง ยังสอนเรื่องข้าวน้ำดี นั่นคือคำว่า บายแปลว่าข้าว ตึก แปลว่าน้ำ เจียแปลว่าดี หลวงปู่สอนว่ามีข้าวน้ำเราก็อยู่กันได้ เงินเป็นเพียงของสมมุติ มีเงินมาก แต่ไม่มีข้าวไม่มีน้ำ เราจะอยู่กันอย่างไร อย่าหลงกับสิ่งสมมุติ จนลืมความจริงที่เป็นธรรมะ ไม่อย่างนั้นแล้ว ต่อไป เราจะอยู่กันอย่างไรได้ หลวงปู่สอนให้รู้จักคำว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์ ให้นำมาพิจารณา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เหรียญหลวงปู่สวงที่บูชากัน มีปริศนาธรรมอยู่ในนั้นแล้ว หลวงปู่ชอบให้ทุกคนที่บูชาเหรียญเป็นผู้มีวัดปฏิบัติ ท่านชอบอยู่อย่างสันโดษ จึงเป็นสาเหตุทำให้หลวงปู่ทำตัวแปลกๆ เช่น จะนอนท่าไหน นั่งอย่างไรก็ได้ หลายครั้งที่ท่านนั่งชันเข่า จนของลับโผล่ออกมา หรือว่าบางครั้ง นั่งน้ำลายยืดก็มี มีขี้ตาก้อนโตๆ ติดที่ตาเต็มไปหมด สีเล็บมือเล็บเท้าดำ ดูสกปรกมอมแมม ผมเผ้าไม่โกน ส่วนเรื่องอาหาร หลวงปู่จะฉันไม่เลือกเวลา ในเวลากลางคืนหลวงปู่ก็ฉัน และเวลาที่หลวงปู่ฉัน ก็จะเขวี้ยงอาหารไปรอบๆจนดูเลอะเทอะไปหมด คนไหนไม่รู้ และมองไม่ออก แต่ว่าที่จริงแล้วหลวงปู่ให้กับสัมภเวสี ให้เขาได้กินด้วย นี่เองที่คนไม่รู้ ก็ว่าหลวงปู่เป็นพระผีบ้าสติไม่ดี แต่ก็มีบางคนที่ดูแล้ว ก็รู้ว่าหลวงปู่ เป็นพระผู้เหนือสมมุติ หลวงปู่สวง แสร้งทำตัวเป็นคนบ้า คือใส่เสื้อผ้าสกปรกมอมแมม เพื่อจะให้คนมองไม่ออก จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับท่าน หลวงปู่เที่ยวไปเรื่อยๆเพื่อโปรดสรรพสัตว์ผู้ตกยากทั้งหลาย และมวลมนุษย์ และถ้าหากว่า มีคนมารุมล้อมท่านมากๆหลวงปู่จะมีวิธีการจัดการกับคนเหล่านั้นเอง และวิธีที่ได้ผลที่สุดก็คือ แกล้งตาย มีผู้กล่าวว่า หลวงปู่มีอายุยาวนานจริงๆเพราะว่าอยู่ด้วยกันกับปู่มาตลอด และมักจะเห็นหลวงปู่ตายแล้วฟื้นจริงๆที่ผ่านมา จะมีผู้คนมากมายวนเวียนเข้ามาหา และสร้างความวุ่นวาย มาขอนั่นขอนี่ และอะไรต่างๆอีกมากมาย ผู้คนเหล่านี้ หลวงปู่บอกว่า เป็นพวกที่มีกิเลสหนา ต้องการสนองกิเลสของตนเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อเห็นว่ามีคนมาวุ่นวายกับท่านมากเกินไป หลวงปู่จึงแกล้งตายซะ ที่ผ่านมาท่านแกล้งตายมาหลายครั้ง ตายแล้วก็สร้างร่างใหม่ วิธีสร้างร่างใหม่ของท่านก็คือ สร้างโดยอิทธิวิธี บันดาลธาตุทั้งสี่ ปรับธาตุใหม่ จะเป็นในสภาพเดิม หรือว่าเด็กกว่าเดิม หนุ่มกว่าเดิม ท่านทำได้ เพราะสามารถควบคุมจิต ควบคุมธาตุได้อย่างเด็ดขาด จึงทำให้ สร้างเลือดเนื้อวัตถุต่างๆได้ ตามความปรารถนา หลวงปู่ ท่านจะอยู่ก็ได้ ตายก็ได้ ไม่มีอะไรทำให้หลวงปู่ทุกข์ เจ็บหรือตาย หลวงปู่สวง ได้อยู่โปรดชาวโลกมานับพันพันปี จนแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ องค์หลวงปู่สวง ซึ่งอยู่ในสภาพกายสิทธิ์ ก็ยังคอยโปรดผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย คำว่าผู้อยู่เหนือสมมุติ ก็คือความเป็นพระอริยเจ้า องค์อรหันต์นั่นเอง แม้ว่าหลวงปู่ไม่เคยบอก หรือว่าแสดงตนยืนยันว่าตนบรรลุชั้นไหน แต่ในความประจักษ์แจ้ง เห็นจริง ที่เหล่าลูกหลานก็เชื่อมั่น และไม่มีความสงสัยแม้แต่น้อย เรื่องราวของหลวงปู่สวงนี่แหละ ที่เป็นเหมือนหลวงปู่โลกอุดร จนต่อต่อมา ใครๆก็เรียกท่านว่า เทวดาเดินดิน เทวดาเล่นดิน ทั้งหลวงปู่สวง และหลวงปู่เทพโลกอุดร มีพฤติการเดียวกัน คือมีความเป็นอยู่อย่างลึกลับ มีอายุที่ยังกำหนดไม่ได้ เวลาไปไหนมาไหน ไร้ร่องรอย มีอภิญญาสมาบัติ มีปฏิปทานในธุดงควัตร เป็นจิตเป็นใจ และไม่ผิดเลยที่จะกล่าวว่า หลวงปู่สวง ก็คือพระโลกอุดรนั่นเอง เพราะคำว่าโลกอุดรนั้นแปลว่าผู้อยู่เหนือโลก หลวงปู่โลกอุดรแท้ที่จริงแล้ว มีด้วยกันอยู่หลายองค์ อภิญญาสมาบัติทรงฤทธิ์ทรงเดชเช่นเดียวกันทั้งสิ้น มีองค์เดียวกัน ธรรมดวงเดียวกัน รวมเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยนั่นเอง ตามตำนานพระโลกอุดรนั้น ไม่ว่า จะเป็นหลวงปู่ใหญ่ ขรัวเสียนบาท ขรัวขี้เถ้า ขรัวแก้มแดง หลวงปู่พรหมโพ รวมทั้งหลวงปู่อิเกสาโร หลวงปู่สวง หลวงปู่กบ หลวงปู่โอภาสี ต่างก็เป็นพระโลกอุดรด้วยกันทั้งนั้น คำว่าหลวงปู่โลกอุดร จริงๆแล้วเป็นเพียงคำต่างๆที่วางเอาไว้เป็นสมมุติบัญญัติ ผู้พ้นโลกแล้วมาโปรดลูกหลาน ที่คั่งค้างอยู่ในสังสารวัฏ หรือมาบวช ผู้มีบุญวาสนาก็จะใช้นามโลกอุดรแทนตัวเองทั้งสิ้น หากว่า จะเข้าถึงหลวงปู่สวง ก็หมายถึงการเข้าถึงโลกอุดร การเข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์วิมุตตินั่นแหละ อันว่าการตามหาหลวงปู่สวงก็คือ การตามหาหลวงปู่ใหญ่ และพระโลกอุดรเช่นกัน ให้ตระหนักประการหนึ่งว่า แม้ว่าผู้ใดผู้หนึ่ง จะตามหาพระพุทธองค์ก็ดี พระอรหันต์ก็ดี แม้ว่าได้ไหว้ ได้จับชายจีวร แต่บุคคลผู้นั้นยังหาได้ปฏิบัติกรรมฐาน ถือศีลภาวนาแล้วไซ พระพุทธองค์กล่าวว่า บุคคลผู้นั้น หาได้อยู่ใกล้ท่านอย่างแท้จริงไม่ นอกจากว่า ผู้ใดสายใดเห็นธรรมอันวิมุตตินั่นแหละ จึงถือว่า ถึงแล้วซึ่งพระพุทธองค์ ด้วยเหตุนี้ ขอให้ทุกท่านจงได้เข้าใจไว้ว่า มีหลวงปู่สวงเป็นตนบุญนั้นถึงที่สุดแล้ว และจงพิจารณาให้ถ่องแท้ว่า แม้วันนี้ จะมีหนึ่งพระพุทธองค์ก็ดี พระอรหันต์หลายพระองค์ก็ดี ทั้งองค์หลวงปู่สวงซึ่งได้ละสังขาร ทิ้งกายจริงไปแล้ว แต่ธรรมของท่านยังอยู่ครบถ้วน ดังนั้น รีบรู้สึกตน เร่งปฏิบัติความเพียรในคุณงามความดี ทั้งกายวาจาใจ มีทานศีลภาวนา เร่งพิจารณาในกาย ในใจ เพื่อให้เห็นธรรม นั่งสมาธิและหมั่นสวดมนต์ภาวนา ส่งจิตตรงถึงหลวงปู่สวง ถ้าท่านปฏิบัติได้สม่ำเสมอ ไม่แน่ ท่านอาจจะเป็นอีกหนึ่งท่านในหลายๆท่าน ที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง ขอบารมีหลวงปู่ จงคุ้มครองทุกๆท่าน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ